月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องฮาวาเซียนะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปของลูกชายแม่โมก หลานจ้าน ตอนเมายังไง ให้ผีอย่างเวินหนิงเดือดร้อนนะคะ แล้วเรื่องการเมาของหลานจ้าน ถือว่าเป็นการเมาที่แม้แต่ผีอย่างเวินหนิงก็ยังงง ไม่ต้องคิดถึงตอนเมาและพังหอคัมภีร์ตระกูลตัวเองเลยว่าพี่ซีเฉินจะสงสารน้องชายขนาดไหน และทุกคนรู้กันดีนะคะว่า หลานจ้านขี้หึงมาก หึงชาติที่แล้ว นับรวมชาตินี้ของเว่ยอิง แถมคิดทบต้นทบดอกไม่ยั้งกันเลยทีเดียว ทุกคนลองนับตามนั้นนะคะว่า หลานจ้านหึงใครบ้าง หึงเมียนเหมียน หรือหลัวชิงหยาง หึงผีสาวๆตอนเว่ยอิงอยู่อินเมือง หึงเสี่ยวเอ้อในร้านเหล้าที่เอาแขนคล้องคอเว่ยอิง จนเสี่ยวเอ้อสงสัยว่าทำไมหลานจ้าน มองเขาเหมือนกับว่ากำลังคล้องคอเมียเขาอย่างนั้น ก็เมียหลานจ้านจริงๆนะคะ หึงผู้หญิงตอนเว่ยอิง เอาชาติทาปากให้นาง ตอนถามทางไปเมืองอี หึงเว่ยอิงกับเวินหนิง อันนี้งงมากนะคะ หลานจ้านเคยเห็นเวินหนิงมาหลายครั้ง หลานจ้านก็ยังหึงไม่เลือกพ่อเอ้ย คือถ้าใครเคยอ่านนิยายมาก่อน ดูซีรีส์มาก่อนใช่ไหม เวลาหลานจ้านเมา มักจะแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริง อย่างตอนชาติแรกของเว่ยอิง ตอนเว่ยอิงตายนะคะ หลานจ้านขอพี่ซีเฉินลงเขาไปหาเว่ยอิง ทั้งๆที่ตัวเองก็บาดเจ็บสาหัสจากการถูกแซ่วินัยลงโทษ สามสิบสาม รอย คือคนปกติโดนขนาดนี้คงตายไปแล้ว พี่ซีเฉินเป็นคนรักน้องชายมาก จะใครก็ตามจะตำแหน่งใดอะไรก็ไม่มีใครสำคัญไปกว่าน้องชายอย่างหลานจ้านนะคะ หลานจ้านเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของพี่ซีเฉิน พี่ซีเฉินรู้ว่าน้องรั้นก็ไม่ได้ห้าม แล้วให้น้องลงเขาไป หลานจ้านไปหาเว่ยอิงบนเนินล้วนจ้างกัง ไม่พบแม้แต่เศษเสี้ยวดวงวิญญาณที่อ่อนแอก็ไม่พบ กระทั่งผุยผีฟื้นอดีตของเว่ยอิง ที่หลานจ้านหามันก็ไม่พบ มันจะไปเจอได้ไง ก็มันอยู่กับเจียงเฉิง ถ้าหลานจ้านไปถามเอากับเจียงเฉิงน้องเมียคงได้หยุมหัวหลานจ้านเอา ช่วงนี้เจียงเฉิงยิ่งกัดคนไม่เลือกอยู่ด้วย เจียงเฉิง พี่ชายตายก็ไม่เชื่อ ยังไล่ฟาดคนที่ไล่ฟาดน่ะ เพราะคิดว่าถ้าเป็นพี่ชาย เจียงเฉิงก็ต้องรู้แน่ อย่างตอนที่จับเว่ยอิงมามัดไว้นะคะ เห็นไหมว่าถ้าเกลียดเว่ยอิงจริง ก็คงฆ่าไปนานแล้ว ส่วนหลานจ้านก็ตามหาเว่ยอิงเป็นบ้าเป็นหลัง หาไปช่วยคนไป จนชื่อเสียงโด่งดังเป็นหานกวงจิน เป็นเซียนสูงส่ง ไปทุกที่ที่มีข่าวว่ามีคนขุดสุสานในซีรีส์ แล้วก็จะเห็นตอนที่เจียงเฉิงแซะหลานจ้านบนเขาพระสังกัจจายนะคะว่า คุณชายรองสกุลหลานก็มาหรือ ได้ยินข่าวว่าเหยียบย่างไปทุกที่ ที่จริงนะคำพูดของเจียงเฉิงในซีรีส์มันไม่มีในนิยายนะคะ แต่มันก็ช่วยขยายความในนิยายให้ลึกซึ้งไปอีกว่าหลานจานนั้นตามหาเว่ยอิงจริงๆตลอด สิบสาม ปี สรุปว่าไม่ต้องแซกกันนะคะหลานจานกับเจียงเฉิง ทั้งสองคนก็เป็นบ้าเหมือนกันนั่นแหละ หลานจานหาไปหามาก็ไปพบกับน้องอาเยี่ยนนั่นแหละ น้องก็เป็นไข้แอบอยู่ในโพรงต้นไม้ หลานจานก็เอาน้องกลับมาด้วย และยังแวะร้านเหล้าซื้อเหล้าที่เว่ยอิงชอบดื่ม จักรพรรดิแย้มสรวน รสชาติมันแสบคอแสบท้องมาก นี่เป็นครั้งแรกที่หลานจานดื่มเหล้า ดื่มเหล้าแสบร้อนมาก ก็พอเข้าใจว่าทำไมเว่ยอิงถึงชอบดื่ม ดื่มแล้วบ้ามาก พังหอคัมภีร์ขนาดพี่ซีเฉินยังมาหา หลานจ้านยังถามหาขลุ่ยที่พี่ซีเฉิน พี่ชายที่แสนดีอย่างพี่ซีเฉินก็ไปหาขลุ่ยเราดีมาให้หนึ่งเรา หลานจ้านว่าไม่ใช่เรานี้ พ่อก็ขว้างขลุ่ยทิ้งไปเลย ไม่สนใจพี่ชาย พี่ซีเฉินเอาแต่ยืนมองน้องชายพังหอคัมภีร์ มันเป็นตอนที่พี่ซีเฉินเสียใจมาก มันเสียใจไม่ใช่ที่น้องชายเมาและอาละวาด แต่เสียใจที่น้องเจ็บสาหัส ยังลากสังขารลงไปหาเว่ยอิง กลับมาสภาพยังดูไม่ได้ หลานจ้านเป็นคนดันทุรัง หัวรั้น ไม่ค่อยพูด แต่พี่ชายก็รู้ว่าน้องต้องการอะไร ขลุ่ยอะไร ทำไมพี่จะไม่รู้ล่ะว่ามันเป็นขลุ่ยอะไร ก็เป็นขลุ่ยผีฟื้นอดีตนั่นแหละ แต่มันอยู่กับเจียงเฉิง จะไปขอเขาก็กลัวเขางาบหัวทั้งพี่ทั้งน้องแหละ เสร็จแล้วพ่อก็พังหอคำปีต่อ จนไปเจอตราประทับตระกูลเวิน ก็มาประทับกับอกตัวเอง หลานจานเมาและแบบแสดงออกแบบนี้จนอนุชนคนอื่นอึ้งมาก เพราะตั้งแต่เล็กจนโต หลานจานเป็นตัวอย่างของศิษย์ที่ดีของตระกูลหลาน เมางี้พี่เมาแล้วบ้ามาก หลานฉีเหลินรักหลานชายอย่างซีเฉินและหลานจานมาก ขนาดที่ว่ามาเห็นหลานฉีเหลินยังเสียใจ แต่ก็ยอมให้หลานจานเลี้ยงน้องอาเยือน คิดว่าหลานฉีเหลินรักหลานชายขนาดไหนถึงให้เลี้ยงเด็กแซ่เวินอย่างน้องอาเยือน แถมให้ใช้ชื่อแซ่ว่าหลานซือจุยอีก เสื้อผ้าชุดสายคาดหน้าผากก็ล้วนเป็นลายเมฆ พี่หลานจ้านก็สอนให้ คือหลานจ้านรักและเห็นซือจุยเป็นตัวแทนรักของเว่ยอิงจริงๆ มันรักฝังใจมาก ก็ยังมีกระต่ายที่เว่ยอิงเคยเอามาให้เลี้ยง ตอนมีน้องซือจุยผ่านไปสามปี กระต่ายก็มีเป็นดง หลานจ้านก็เอาน้องซือจุยไปเลี้ยงในดงกระต่าย เหมือนที่เว่ยอิงเคยเอาน้องอาเยือนไปฝังไว้กับต้นหัวไชเท้าเช่นกัน สองผัวเมียนี่มีความเหมือนกันมากเลยนะคะ ซึ่งการกลับมาของเว่ยอิงในร่างโม่เสวียนอี จริงๆหลานจ้านก็เมาหลายครั้งแล้วนะ ทุกครั้งเนี่ยเวลาเว่ยอิงแกล้ง หลานจ้านก็มักจะทำตามใจตัวเองอย่างเล่นซ่อนแอบกับเว่ยอิง เออ สภาพหานกวงจิน ถ้ามีกล้อง พี่แก คงได้ดังไปหลายล้านวิว อย่างตอนถามว่าชอบกระต่ายไหม หลานจ้านก็บอกว่าชอบนะคะ พอถามหาถึงเจียงเฉิงหลานจ้านก็เบะปากใส่ส่งเสียงฮึคือไม่พอใจไง แล้วทีนี้เว่ยอิงถามว่าแล้วเจ้ามีคนที่ชอบหรือเปล่า หลานจ้านบอกว่ามีนะคะ คราวก่อนนัดทำคลิปว่าเจียงเฉิงเนี่ย เจียงเฉิงเกลียดหลานจ้านไหม หลานจ้าน แค่ไม่ชอบเจียงเฉิงนะคะ แค่ไม่ชอบเฉยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้เกลียด ที่จริงหลานจ้านก็ไม่ได้รู้เรื่องที่เว่ยอิงวางแผนแตกหักกับเจียงเฉิงสักนิด หลานจ้านถึงมาหาเว่ยอิงที่อีหลิง เว่ยอิงก็นึกว่าหลานจ้านมาล่ารัตติกานะคะ แล้วการเมาของหลานจ้านเนี่ย เขาไม่ชอบคนอื่นเลยนะ คนที่เว่ยอิงรู้จัก หลานจ้านก็หึงใส่ แม้กระทั่งผีอย่างเวินหนิงเนี่ย เวินหนิงโดนหลานจ้านใช้มือผลักไปหลายทีมาก คือตอนที่ผลักเวินหนิงนะคะ มีในอนิเมะที่หลานจ้านเมาแล้วผลักเวินหนิงออกไป เพราะตอนเมาเว่ยอิงพาหลานจ้านไปนอน แล้วแอบเอากระบี่หลานจ้านมาตัดโซ่ให้เวินหนิง เวินหนิงมาหาเขาก็คุยกันนั่นแหละ ตัวเวินหนิงก็โดนตะปูของช่วยหยางฝัง เพื่อควบคุมสุดท้ายก็คุมไม่ได้ใช่ไหม เว่ยอิงเลยเอาตะปูออกให้ ซึ่งตระกูลจินนำโดยจินกวางซ่านณตอนนั้น ไอ้คนเร็วที่สุดในเรื่องนะคะ ปากก็บอกจะกำจัดเวินหนิง แต่กลับเก็บเวินหนิงไว้ใช้งาน ทีนี้ตัวเวินหนิงรู้ตัวตั้งแต่ตอนไหน ก็รู้ตัวตั้งแต่เว่ยอิงอยู่บ้านตระกูลโม่แล้ว กระซิบข้างหูศพอำมหิตของฮูหยินโม่ กระซิบว่ายังไม่ตื่นอีกหรือไปทำงานได้แล้ว ซึ่งนัทเนี่ยชอบอนิเมะตอนบ้านโม่เสวียนอีมาก การกลับมาของเว่ยอิง มันอลังการงานสร้างมาก ความยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์ลัทธิมารระดับผู้สร้าง แค่ศพเห็นศพยังหนียังกลัว ถ้าศพยิ่งมีพลังอาฆาตสูง ยิ่งใช้งานง่าย อย่างเช่นที่เว่ยอิงกระซิบสั่งหูโม่ฮูหยินนะคะว่าตื่นสิ ยังไม่ไปทำงานอีกหรือ แค่คำแค่นี้ เมื่อเวินหนิงได้ยินเว่ยอิงพูดนะคะ คำนี้แม้จะอยู่ไกลขนาดไหน เวินหนิงเนี่ยก็ยังกระชากโซ่หลุด จนได้เจอเม่ยอิงบนเขาพระสังกระจาย ที่จริงเวินหนิงหายไปนะคะ จินกวงเหยาก็ไม่กล้าตาม เพราะ สิบสาม ปีตอนขึ้นเป็นประมุขนะคะ ก็ยังรับปากจะทำลายเวินหนิง แต่ของดีแบบนี้ก็ต้องเก็บไว้ใช้เองสิ อยากเป็นเวินลั่วหานสอง ไม่พอจินกวงเหยายังทำพี่เนียวหมิงเจ๋อให้เป็นศพอำมหิตแบบเวินหนิง แต่เพราะคุมพี่เนี่ยหมิงเจ๋อไม่ได้ ก็เลยต้องใช้มาห้าแยกกับพี่เนี่ยหมิงเจ๋อ แยกชิ้นส่วนพี่เนี่ยหมิงเจ๋อไปเก็บไว้ในสถานที่ต่างๆ ที่มีวิญญาณร้ายนะคะ เพื่อสะกดข่มกันเอง แขนซ้ายของพี่เนี่ยก็เป็นน้องหวายซันเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เยอะไม่ได้ เพราะไม่สามารถควบคุมได้ คือพลังปราณไม่สูงส่ง ก็เลยต้องพึ่งพาหลานจ้านกับเว่ยอิง ให้หาชิ้นส่วนของพี่ชายตัวเอง แถมยังคอย support เว่ยอิง ในการตามหาเบาะแสอีก อีกทั้งเว่ยอิงยังได้ล้างมลทินอีกด้วย ส่วนหัวของพี่เนี่ยหมิงเจ๋อเป็นจินกวงเหยาเก็บไว้เองนะคะ จริงๆเนี่ยความหึงของหลานจ้าน หลานจ้านไม่ใช่ไม่เคยเจอเวินหนิงนะ แต่หลานจ้านเป็นคนขี้หึง เวลาเมาก็จะพูดมากใช่ไหม หลานจ้านเมาเว่ยอิงพาไปนอน หลานจ้านไม่เห็นเว่ยอิงก็เลยไปตามหา ก็เลยไปเห็นเว่ยอิงกับเวินหนิงเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคน ก็ของขึ้นสิคะ หลานจ้านสาวเท้ามาเลยจ้า ฝ่ามือฟาดเข้าหาเวินหนิง เว่ยอิงกลัวว่าหลานจ้านจะรุนแรงใส่เวินหนิง แต่ไอ้ที่หลานจ้านทำกับเวินหนิงน่ะ คือใช้มือผลักนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ หลานจ้านใช้มือผลักเวินหนิงโดยไม่มีพลังปราณอะไร คือผลักแบบเวลาเด็กไม่พอใจอ่ะ ก็เลยผลักเวินหนิง แถมสะบัดชายเสื้อไม่พอใจอีก ผลักอีกไม่พอใจ ก็เดินไปผลักเวินหนิงจนเวินหนิงงงว่า คุณชายเว้ย คุณชายรองหลานเป็นอะไร เว่ยอิงเลยบอกว่าหลานจ้านเมา เวินหนิงว่าเมาหรือ เวินหนิงงงแม้กระทั่งผีก็ยังงงนะคะว่าหลานจ้านเมา แล้วมีอาการเป็นแบบนี้ คือทำเหมือนไม่พอใจอ่ะ ตอนตัวเองปกติไม่ดื่มเหล้า ก็ไม่สามารถแสดงอาการแบบนี้ได้ใช่ไหม เพราะหลานจ้านเป็นคนที่เก็บความรู้สึก ดังนั้นตอนเมาจึงมักแสดงออกตามแบบที่ตัวเองคิด หลานจ้านหึงเวินหนิง หลานจ้านหึงผีค่ะพ่อคุณ พอเมาพ่อก็ใส่รองเท้าสลับข้างมา สงสัยรีบเหมือนมาจับเมียมีชู้ แถมทิ้งกระบี่ไว้อีก หลานจ้านบอกเว่ยอิงว่าให้เขาไป เว่ยอิงก็กลัวหลานจ้านจะเมาแล้วอาละวาดเลยบอกว่าได้ได้ข้าจะให้เวินหนิงไป แถมจะเอาขลุ่ยเป่าให้เวินหนิงไปใช่ไหม หลานจ้านห่วงค่ะ พอคว้าเอาขลุ่ยเวินหนิงมาซ่อนไว้ในแขนเสื้อ ไม่ยอมให้เว่ยอิงเป่าขลุ่ยให้เวินหนิงไป หลานจ้านไม่พอใจแล้วว่าเจ้าห้ามเป่าให้เขาฟัง เนี่ย หลานจ้านเผด็จการแถมขี้หึงมาก แม้กระทั่งเสียงขลุ่ยก็หวง เวินหนิงก็ดูแบบเออ คุณชายรองหลานเมา เว่ยอิงเลยบอกให้ไป เวินหนิงก็ไปทั้งๆที่ตัวเองก็งงนั่นแหละ เพราะขนาดผีก็ยังงง ไม่เคยเห็นคุณชายรองหลานหานกวงจิน ผู้เป็นต้นแบบของเซียนเมา เมาแล้วยังรั่ว หาเรื่องผีเก่งอีกด้วย ซึ่งหลานจ้านเมานะคะ เว่ยอิงเคยจูบหลานจ้านด้วยนะคะ หลานจ้านก็ตบหัวตัวเองหลับไปเลย เว่ยอิงคิดว่าหลานจ้านคงไม่เคยถูกใครจูบแน่นอน เว่ยอิงกลัวหลานจ้านไม่พอใจไง กลัวจะโดนหลานจ้านเชือด เพราะชิงจูบแรกของหลานจ้านไป ที่จริงเว่ยอิงยังไม่รู้แหละว่าใครจูบตัวเองในชาติแรก ตอนอายุ ยี่สิบ ปี ในงานล้อมล่าที่เขาปักษาที่ตระกูลจินเป็นคนจัด และตัวเว่ยอิงปิดตาตลอดการล้อมล่า เลยไปหานั่งบนต้นไม้ หลานจ้านตามมาแล้วจูบจูบจนระทวยเลยค่ะ จนเว่ยอิงคิดว่าสาวน้อยนางไหนแอบปลื้มตัวเองมาจูบแล้วทำไมแขนแข็งแรงจังวะ เออ นั่นสิผู้หญิงคนไหนมีแขนแข็งแรงแบบนี้ นัทก็เคยพูดใช่ไหมว่า ตอนที่เว่ยอิงอายุ สิบห้า ปี เรียนที่กูซูปะทะกระบี่กับหลานจ้านแล้วสูสีมาก ไม่เคยโดนหลานจ้านจับจริงๆ เคยแต่โดนหิ้วคอเสื้อ แต่ไม่เคยโดนจับกดไง ครั้งนี้ครั้งแรก ก็เลยไม่รู้ว่าหลานจ้านเป็นคนทำ ไม่รู้ว่าแขนหลานจ้านเนี่ยแข็งแรงขนาดไหน ตัวเว่ยอิงโดนจูบจนลงจากต้นไม้แล้วขาอ่อน แถมดอกไม้ของศิษย์พี่ก็หายไป หลานจ้านเป็นคนเอาไปนั่นแหละ แล้วชาติที่สองคิดว่าหลานจ้านโดนตัวเองขโมยจูบใช่ไหม มันไม่ใช่นะคะ ตัวเองไม่รู้ว่าหลานจ้านเคยกดเว่ยอิงจูบเหมือนกัน นะจะบอกว่าเวินหนิงอะรู้เรื่องของหลานจ้านกับเว่ยอิงมาก รู้ว่าหลานจ้านน่ะรักเว่ยอิงขนาดไหน พี่ซีเฉินก็รู้ มีแต่เว่ยอิงนั่นแหละที่ไม่รู้ว่าหลานจ้านน่ะรักตัวเองขนาดไหน ขนาดผีซื่อบื้อแบบเวินหนิงก็ยังรู้ หลานจ้านก็ชอบทำเวินหนิงเดือดร้อนมาก เพราะหลานจ้านทำน้ำส้มหกใส่ตอนเมานะคะ ที่นัทบอกว่าเวินหนิงรู้ไม่ใช่เพราะอะไร ขนาดตอนล้อมล่าชาติที่สองของเว่ยอิง เปิดโปงจินกวางเหยา ตอนเว่ยอิงหลับ หลานจ้านเอาเว่ยอิงมานอนในเรือใช่ไหม ในเรือมีเด็กๆหลายตระกูลมารวมตัว น้องๆก็นั่งอยู่ในห้องโถงโดยสารเรือนั่นแหละ น้องโอหยางจือเจินถามว่าพี่ซือจุย ปกติหานกวงจินเป็นแบบนี้หรือ คือเงียบมากจนเด็กคนอื่นถามไงว่าปกติแล้วพวกเจ้าอยู่กันแบบนี้หรือไง อยู่กันได้ยังไงอะไรประมาณนี้ จนเว่ยอิงดึงสายคาดหน้าผากหลานจาน ซึ่งไอ้สายคาดหน้าผากเนี่ยคนอื่นก็รู้หมดว่ามันเป็นมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าถ้าไม่ใช่เมีย ไม่ใช่คนในครอบครัวก็ห้ามจับ ซึ่งครั้งที่เว่ยอิงหนีไปหาเวินหนิง หลานจ้านก็เอาสายคาดหน้าผากนี่แหละ มัดแขนเว่ยอิงลากเข้ามาในร้าน เด็กๆหลายตระกูลก็นั่งกินข้าวอยู่ คือทุกคนรู้ความหมายสายคาดหน้าผากหมด มีแต่เว่ยอิงที่ไม่รู้ บันหน้าตบจริงๆ หลานจ้านไม่มัดธรรมดานะ ยังชูให้เด็กๆดูด้วยจ้า ทั้งจินหลิงทั้งซือจุยจิงอีคืออึ้งไปเลย เพราะไม่เคยเห็นหานกวงจินเมาแล้วรั่วแบบนี้ ดังเช่นในเรือตอนนี้แหละ เด็กๆเห็นเว่ยอิงคว้าสายคาดหน้าผากหลานจาน หลานจ้านไม่ห้ามเลยค่ะ ยังให้เว่ยอิงจับมันจนเด็กๆอายจะดู เด็กๆก็หนีไปบนดาดฟ้าเรือ แถมยังปิดประตูเรือให้หลานจ้านอีก ดีไหม น้องๆเวินหนิงหันมาเห็นเด็กๆก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าในเรือแม้จะมีที่นั่ง แต่มันก็ไม่มีที่ให้คนโสดนั่งมองหรอกนะจ๊ะ เนี่ยความรู้สึกของเวินหนิงประมาณนี้อ่ะ ก็คือเหมือนคนรู้สึกแบบเขาจะหวานกันแล้วเธอมาอยู่ในเรือทำไม ออกไปสิ ไม่ได้ไล่ก็เหมือนไล่นะคะ ทีนี้ตอนเล่มสี่นะหลานจ้านเมาใช่ไหม แล้วพาเว่ยอิงออกไปข้างนอก ไปขโมยไก่ชาวบ้าน สลักชื่อของตัวเองกับเว่ยอิงบนกำแพงว่าหลานจ้านกับเว่ยอิงเคยมาที่นี่ ซึ่งฉากนี้ในซีรีส์กับอนิเมะมีให้ดูอยู่นะคะ หลานจ้านนอกจากจะเมาแล้วเหมือนเด็กยังขี้ขโมย ขโมยไก่ ขโมยพุทรา ขาดแค่วางยาหมา เหมือนกับเว่ยอิงนั่นแหละ อ๋อ ลืมไป มือบอลเขียนกำแพงด้วย พอหลานจ้านกลับมาห้องนะคะ พี่ก็จับเว่ยอิงไปฟาดในถังน้ำกินกันบนเตียงต่อ แต่ยังไม่ได้แซบกันนะ แค่ช่วยกันและกันจนเสร็จนั่นแหละ หลานจ้าน เรื่องบนเตียงพี่แกเถื่อนมาก ทำตามใจเลยพ่อ คือใจคิดยังไงก็ทำไปแบบนั้น แล้วพอหายเมาหลานจ้านคิดว่าเว่ยอิงเล่นๆ เว่ยอิงก็กลัวหลานจ้านโกรธ เลยหนีหลานจ้านไปหาเวินหนิง เวินหนิงกำลังลบกำแพงที่หลานจ้านเขียนนั่นแหละ ทุกคนคิดดูนะคะว่าหลานจ้านเมากี่ทีกี่ที ก็ทำเวินหนิงเดือดร้อน มาผลักบ้าง มาตีบ้าง มายึดขลุ่ยเว่ยอิงไม่ให้เป่าบ้าง เออ หวงอยู่นั่นแหละคนเรา แล้วกำแพงที่เขียนไป เวินหนิงก็ยังต้องมานั่งลบใช่ไหม แล้วเว่ยอิงถามว่าเจ้าทำอะไร เวินหนิงกำลังลบรอยที่หลานจ้านเขียนบนกำแพง หลานจ้านเอากระบี่เขียนยังไงจะลบให้หมดล่ะ นัดว่าพังกำแพงทิ้งยังง่ายกว่าไหม หลานจ้านผู้ชอบทำเวินหนิงที่น่าสงสารเดือดร้อน ต้องมานั่งลบกำแพงให้หลานกวนจิน เพราะหานกวงจินเมาทีไรไม่ค่อยพกสติมาเท่าไหร่ ผีอย่างเวินหนิงเลยต้องเดือดร้อน มานั่งไล่ลบกำแพง ซึ่งเวินหนิงน่ะเห็นเว่ยอิงมาก็รู้ว่าเว่ยอิงอารมณ์ไม่ปกติ เลยจะไปซื้อเหล้าให้ เว่ยอิงถามว่าเจ้ามีเงินหรือไง เวินหนิงเลยบอกว่าคุณชายเว่ยไม่มีเงิน แต่หานกวงจีนมีเงิน รู้แหล่งผลิตเงินของเว่ยอิงนะคะ แถมยังเห็นรอยที่คอเว่ยอิงกับกับข้อมือเว่ยอิงอีก แค่ผีก็รู้นะคะว่าเขาเพิ่งฟาดกันมาค่ะทุกคน ขนาดเวินหนิงอะซื่อๆเขายังรู้ว่าหลานจ้านกับเว่ยอิงเพิ่งฟาดกันมาเวินหนิงอะแม้จะเชื่ออยู่บ้าง แต่ก็รู้ว่าหลานจ้านคิดยังไง พี่ซีเฉินก็รู้ว่าน้องชายคิดยังไง เด็กๆยังรู้เลยว่าหลานจ้านคิดยังไง มีแต่เว่ยอิงนั่นแหละค่ะที่ไม่รู้ว่าหลานจ้านคิดยังไง ไม่โดนพี่ซีเฉินทุบ ก็คงไม่รู้ พี่ซีเฉินรักน้องชายเหมือนแก้วตาดวงใจรู้ว่าหลานจ้านรักเว่ยอิง แต่ไอตัวที่กอดน้องชายตัวเองอยู่น่ะ ดันไม่รู้นี่สิ มันน่าทุบและทุบยังดีนะคะที่จินกวงเหยาช่วยทุบเหมือนกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวขำๆที่หลานจ้านเมา มักจะทำตามใจตัวเอง อย่างตอนที่นัทเล่าให้ฟัง ซึ่งมันก็มีหลายเหตุการณ์ตอนหลานจ้านเมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แต่นัทยกแค่เรื่องของเวินหนิงมาเล่าให้ฟังกันว่า หลานจ้านเมายังไง ขนาดผียังต้องมาเดือดร้อน นั่งไล่ลบกำแพงนะคะ ยังไงถ้าใครอยากดูอนิเมะหรือดูซีรีส์ทั้งซับไทยภาคไทย ก็ดูได้ทางช่อง วี ที วี ใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.